สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวยูริเมียบอลเชิญยิ้มโดดปกป้องสามียังรักกันดีไม่ได้เป็นตามข่าวลือ แม้ตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้มหรือ ชัดชัยจำเนียรกุลได้ออกมาโต้ข่าวลือว่าไปเที่ยวเล้า จนติดโควิดนั้นแต่งานนี้ยังมีกระแสอื่นตามมาอย่างต่อเนื่องทั้งข่าวลือที่ว่า ตลกเคราแพะ สวดยับตลกชื่อดังหน้าเจือด เหตุทำวงการตลกเสื่อมเสียเรื่องผู้หญิงและมีชาวเน็ตมองว่าบอลนั้นแก้ตัวไปวันๆและไม่ยอมเข้าไปขอโทษครอบครัวของค่อมชวนชื่นอย่างจริงใจ ล่าสุดยูริสุกันดาภรรยาของบอลเชิญยิ้มก็ไม่นิ่งเฉยให้คนมาต่อว่าสามีของตัวเองซึ่งเจ้าตัวได้ ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อ confirm ถึงพฤติกรรมของบอลว่าไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวลือที่มีมา ผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเองและโพสต์คู่รูปคู่และแคปชั่นว่า รักกันดีรักกันมากค่ะคุณคุณเป็นเรื่อง เป็นราวตามข่าวต่างๆแบบนั้นยูคงหนีไปแล้วค่ะเสพข่าวอย่างมีสตินะคะทุกวันนี้ยูริทั้งคงทั้งขำซึ่งหลังจากที่ยูริภรรยาของบอลเชิญยิ้มได้โพสต์รูปและแคปชั่นดังกล่าวก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่อย่างมากมาย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ